อื้อหือ ปาดโถ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสู้ทุกคนครับครับวันนี้มาพอครับบ่าวยูรคือเก่าครับพี่น้อง นะครับ วันนี้พาพี่พาน้องมากิน ไอ้บัก ตำหมูย่อครับผม ครับ ตำหมูย่อนะครับ ตำหมูย่อแล้วก็มี เออ ข้าวปุ้นน้ำครับผมมีข้าวปุ้นน้ำเนาะมีข้าวปุ้นน้ำแล้วก็มี ผักหอมเปียครับนะครับวันนี้ผักก็มีเลย ครับมื้อนี้บ่ได้ไปหามาบ่ได้ปลูกบ่ทันครับพี่น้องมื้อนี้ปลูกบ่ทัน <laughs> นะครับมามาครับมานะครับกิน โอ้ ตำหมูยอครับอย่าขึ้นอยากกินโดนนะครับ ตำเองครับบ่ได้ตำเองเนาะนะครับตำเองบ่ได้ซื้อนะครับ ก็บ่ได้เฮ็ดพี่สุน้องเบิ่งนะครับตอนตำเนาะนะครับอ่าบักฮู้นี่ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้นะครับสำหรับบักฮุ้งเนาะนะครับ มาครับมาลงมือแซ่บๆกันครับ ก่อนจะกินก็ ขออนุญาตกินน้ำก่อนครับ เอ้ยโอ้มีแห้งท้องบัด มาครับมาพี่น้องมาดิโอ้มากิน โอ้หมูยอตอนบางไงครับ เมนูแซ่บดากครับเมนูแซ่บดาก ก่อนไปเฮ็ดเวกงานครับ นะครับมาครับมา อือหือ บ้า เขาท่าเขาท่าพี่น้องเหมือนเขาท่า โอ้แซ่บครับ อ่า ขอบคุณครับผม จัดทำยังไงตาเหลือคือเราครับ โอ้โอ้ยเปื่อยเปื่อย ปั๊บ โอ้ยจะสดน้ำพี่น้องหาช้อนกัน <laughs> หาช้อน มาแล้วครับช้อน สดน้ำมัน ปาดโถ แม่ สอนสดน้ำ โอ้ย มาครับมาเด้อมาเด้อ นะครับตำหมูยอครับผม หมูยอเต็มๆครับวันนี้ โอ้ย เออ ลืมไปครับ เออฝากสวัสดี อ่าท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ เท่าไหร่วะ อ๋อวันที่สิบหกครับผมมื้อนี้ สิบหกเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อ มื้อเลขออกครับเลขออกมื้อแรกครับผมนะครับมื้อนี้ภาษีแห้งๆเนาะภาษีแห้งมื้อนี้นะครับ หลังจากที่ อ่าบ่ได้ บ่ได้ออกเลขออกเบอร์มาโดนแล้วครับนะครับเว้นมาประมาณจากสามงวดสี่งวดแล้วครับ นะครับผู้ลางคนก็ที่ อ่าเป็น ลงแดงตายนะครับลงแดงตายแล้วไม่ได้ซื้อเลขนะครับ <laughs> ครับ อ่ะครับมามานะครับไปซื้อก็ขอให้ถือนะครับเนาะถือขอให้รวยเนาะนะครับแต่ว่ามื้อนี้ก็ มากินตำหมูยอน้ำบ่าวยูรนะครับมื้อนี้ โอ้ย โอ้มีแห้งท้องพี่น้องเลย ครับผมตอนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับบ่าวยูรนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับ โอ้เผ็ดๆครับเผ็ด แสบดากแท้หมดนี่ พอกันไหมในคลิปหน้าครับ วันนี้ก็ลาก่อนลาไปก่อนนะครับโอ้ลิ้นพันกันไป อยู่ดีแม่งสู่ทุกคนครับขอให้ถือเลขถือเบอร์นะครับเด้อนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ